กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเเบงค์บารมีนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมอยากจะพามาแนะนำพระเครื่องที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ดีมากๆนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยไม่ใช่เหรียญคณาจารย์นะครับนะแต่ปลุกเสกโดยคณาจารย์หลากหลายเกจิด้วยกันนะครับเป็นเหรียญพระมหากษัตริย์ของไทยเรานะครับปลุกเสกเมื่อปี 2521 นะครับนะเหรียญนี้ออกที่วัดราชบพิตรมีชื่อว่าเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับนี่คือหน้าตาเหรียญของสมเด็จพระเจ้าตากนะครับท่านผู้ชมจัดสร้างโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่นะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับเพื่อนำไปแจกจ่ายให้ทหารที่รบในสมัยนั้นนะครับโดยมีพิธีพุทธาภิเษกมีสมเด็จพระสังฆราชจุดเทียนชัยนะครับนะปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับนะ5วัน5คืนเต็มๆนะครับโดยการปลุกเสกนี้เนี่ยเขาเชิญคณาจารย์มาด้วยกัน108ท่านนะครับท่านผู้ชมรายชื่อเกจิเนี่ยมีด้วยกันถึง108ท่านนะแต่ผมขอยกตัวอย่างมาประมาณ10ท่านแล้วกันนะครับนะท่านที่1นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับท่านที่2หลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรท่านที่3นะครับหลวงพ่ออุตตมะวัดวิเวการามท่านที่4หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมท่านที่5พ่อท่านคลิ้งวัดทลุงทองนะครับท่านที่6หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วท่านที่7นะครับหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์กงธนูท่านที่8นะครับหลวงปู่เครื่องวัดเทพสิงหารท่านที่9หลวงพ่อสุดวัดกาหลงท่านที่10นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนี่รายชื่อ10เกจิที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดคณาจารย์ในสมัยนั้นเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อสมชายไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่ออุตตมะล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอดเกจิทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมโดยพุทธคุณของเหรียญรุ่นเนี้ยท่านผู้ชมจากคนที่เคยนำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์นะครับนะก็มักจะเล่ากันต่อปากนะครับว่าจะมีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคุ้มภัยอันตรายนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมมากๆเลยนะท่านผู้ชมการจัดสร้างของรุ่นเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ 720,000 เหรียญนะครับนะจัดสร้างค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชมแน่นอนว่าการจัดสร้างเยอะขนาดเนี้ยเหรียญเนี่ยจะต้องราคาไม่แพงนะครับนะราคาตอนเนี้ยท่านผู้ชมไม่ได้อยู่หลักพันด้วยนะครับนะเป็นเหรียญที่ปลุกเสกหลากหลายคณาจารย์แต่ราคาอยู่แค่หลักร้อยเท่านั้นนะท่านผู้ชมผมแนะนำว่าท่านผู้ชมควรหามาห้อยนะครับนะเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ดีมากนะครับนะส่วนรายการเนื้อเท่าที่พบเห็นนะครับนะก็จะมีเนื้อทองแดงกับเนื้อทองคำนะครับ ส่วนเนื้ออื่นนี่ยังไม่เคยเจอนะครับท่านผู้ชม เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมบอกเลยว่าใครที่อยากจะห้อยเหรียญที่หลวงปู่โตเสกเนี่ยหลวงพ่อสุดเสกเนี่ยท่านผู้ชมใช้เหรียญนี้แทนได้เลย ราคาไม่แพงด้วยนะครับนะเล่นกันอยู่ประมาณหลักร้อยกลางๆถึงร้อยปลายๆเอาเป็นว่าไม่เกิน1,000นะซื้อได้แน่นอน ถือแบงค์พันไปมีทอนนะครับประมาณนั้นเลยนะเดี๋ยวเรามาตีกล้องดูเนื้อหากันนะครับนะเหรียญที่ผมได้มาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพการใช้งานมาพอสมควรนะครับนะก็อาจจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับนะเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับนะแต่องค์ประกอบของความเป็นเหรียญแท้ยังอยู่นะท่านผู้ชมเนี่ยให้ดูพื้นผิวของเขาเนี่ยจะต้องตึงนะครับเนี่ยเห็นไหมมีเส้นเสี้ยนตามตัวม้านะครับนี่ด้านล่างนะครับจะมีคำว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับนะแล้วก็จะมีคำว่าองค์อาจกล้าหาญสู้เพื่อชาตินะครับตัวหนังสือก็จะเป็นแท่งนะพื้นเหรียญก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับนะกระจายอยู่นะครับด้านข้างของเขาเนี่ยจะมีพญานาคนะครับนะขดขึ้นไปพญานาคของเขาจะคมๆนะครับนะมีการขดขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ตรงบริเวณหูเหรียญเนี่ยจะเป็นฉัตรขึ้นไปนะนี่องค์ประกอบเหรียญบอกเลยว่าค่อนข้างสวยงามนะครับนะไม่เหมือนเหรียญเกจิคณาจารย์แน่นอนนะท่านผู้ชมนะครับนะเพราะว่าองค์ประกอบของเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับถือว่าสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับด้านหลังนะครับท่านผู้ชมก็จะมีปีพศการผลิตนะครับ2521นะครับแล้วก็มีลวดลายธรรมจักรผิวจะต้องตึงนะครับนี่ ผิวจะต้องตึงแบบนี้นะครับนะ ถึงจะเรียกว่าแท้ดูง่ายนะครับตามนี้นะให้ดูตัวตัดกันหน่อย ตัวตัดก็จะตัดหยาบๆนะครับท่านผู้ชมก็มีขาดครึ่งไม่ขาดครึ่งก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเบงค์บารมีกันด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ